สวัสดีทุกผู้ชมครับ คลิปนี้ครับเราจะมา ดูกันว่านะครับ ระหว่างเฟลิน่าครับกับอามาเทราสึ สองตัวนี้นะครับเป็นตัวล้างจอทั้งสองตัวครับ ตัวไหนจะ damage แรงกว่ากันนะครับ ซึ่งแต่เดิมนั้น เฟลิน่านั้นยึดยึดเหนียวมากครับไม่มีใครแย่งได้ครับแต่พอมีแต่พอมี อามาเทราสึโผล่มาครับ อามาเทราสึก็จะกลายเป็นตัวเข้ามาแย่งชิงครับ ซึ่งอยากจะบอกก่อนว่า เกมอ่ะโดยทั่วไปแล้วมันจะมีสองรูปแบบนะครับว่าตัวละครตัวไหนจะเก่งใช่ไหมจะมีสองรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งคือตัวละครที่อัพด้วยเงินเยอะนะครับจะเก่งกว่าตัวละครตัวอื่นชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ กับอีกรูปแบบหนึ่งครับตัวละครที่หายากจะเป็นตัวละครที่เก่งกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ ซึ่ง ทั้งสองตัวเนี่ยมันเป็นคนละแบบกัน เฟลิน่าจะเป็นตัวที่หาง่ายแต่อัพด้วยเงินเยอะ อามาเทราสึจะเป็นตัวที่หายากแต่อัพด้วยเงินระดับกลาง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเกมอ่ะ มันจะตัดสินให้ตัวไหนเก่งกว่ากันนะครับ เดาไม่ถูกจริงๆครับเดาไม่ถูกจริงเพราะฉะนั้นแล้ว มันจึงเกิดคลิปนี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นการ แข่งกันระหว่างสองตัวเนี้ยตัวไหนจะเก่งกว่านะครับอ่ะ พูดมาเยอะละเดี๋ยวเราไป อัพ พลังให้อามาเทราสึก่อนนะครับ ตอนนี้อามาเทราสึอยู่ที่เลเวลสี่ร้อยนะครับก็เดี๋ยวผมจะอัพตันไปจนถึงที่เลเวลห้าร้อยนะครับแล้วก็จะไปเทียบกับเฟลิน่าดูว่าสองตัวเนี้ยตอนเนี้ยตัวไหนจะเก่งกว่านะครับ <laughs> ซึ่ง ตัวหายากจะเก่งกว่าหรือตัวอัพแพงจะเก่งกว่า เอออ่ะ ก่อนจะทำการ level up เนี่ยท่านผู้ชมลองลองคิดดูลองคิดดูเองดิคิดดูว่าจะเอาตัวไหนชนะ นะครับ เพราะจริงๆถ้าให้ผมคิดผมก็คงจะให้อามาเทสึชนะแหละเพราะว่ามันเท่กว่านะครับนะ แม่อ่ะ เอาละพร้อมละ หนึ่งสองสาม อ่ะตันละจ้ะ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ในข้อมูล ตัวละครนะครับมาดูกันว่าตัวไหนจะเก่งกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดของ ของของผู้ท้าชิงก่อนผู้ท้าชิงคืออามาเทสึนะครับผู้ท้าชิงส่วนแชมป์เก่าเป็นเฟลิน่าเดี๋ยวเราจะเปิดของผู้ท้าชิงก่อนนะครับผู้ท้าชิง ผู้ท้าชิงของเรานะครับ ผู้ท้าชิงของเรานะครับ โอ้โหนับเลขกันยากครับเครื่องคิดเลขเครื่องคิดเลขไม่ว่างด้วยนะครับเดี๋ยวเครื่องคิดเลขเดี๋ยว เครื่องคิดเลขก็ไม่น่าจะไม่น่าจะนับไหวมั้งผมว่านะ นะครับก็มาดูกันนะครับตัวเลขเล็กเหลือเกินนะครับเล็กเหลือเกินนะครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านนะล้าน สิบล้านร้อยล้าน พันล้าน พัน หมื่นแสนล้านใช่ปะ นับถูกปะงงเอาใหม่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน ล้าน สิบหน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้านอ๋ออามาเทราสึนะครับพลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งล้านล้าน บานนี้นะครับหนึ่ง หนึ่งล้าน มันจะมีเออถูกละหนึ่งล้านล้านเอาใหม่ <laughs> หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบล้าน ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านโอเคอามาเทราสึอยู่ที่หนึ่งล้านล้านนะครับหนึ่งล้านล้าน อ่ะเราไปดูแชมป์เก่าของเราแชมป์เก่า แชมป์เก่าของเรานะครับแชมป์เก่าของเราอยู่ที่ โอ้ดูจากตัวเลขแล้วไม่น่าจะสู้ได้ครับเพราะตัวเลขมันตัวใหญ่กว่าเห็นเปล่า <laughs> นะครับ อ่ะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนอ่า โอ้โหเฟลิน่ามีแค่แสนล้านครับส่วนอามาเทราสึมีถึงล้านล้านเลยทีเดียวโอ้โหขาดลอยครับขาดลอย ก็สรุปก็เป็นอันว่า อามาเทราสึนั้นเก่งกว่าชัดเจนนะครับก็คือด้วย damage ปกตินะครับด้วย damage ปกติเนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านล้านนะครับ แล้วก็เฟลิน่าด้วย damage ปกติอยู่ที่หนึ่งแสนล้าน แล้วคิดดูว่าถ้าตอนเนี้ยตอนเนี้ยถ้าพูดถึงว่าตัวเกมตอนนี้นะ ตอนเนี้ยเฟลิน่ากับอามาเทราสึ ถ้าพลังปกติเนี่ยอามาเทราสึชนะ แต่ถ้าเทียบกับตัว Attack Bonus ตัวนี้แล้วนะครับ ยังไงเฟลิน่ายังชนะอยู่นะครับซึ่งในระยะอันใกล้เนี้ยผมว่า เฟลิน่าน่าจะเป็นตัวตัว meta ตัวเทพอยู่อีกสักประมาณสัก หลายเดือนอะนะน่าจะหลายเดือนอาจจะเป็นปีเลยก็ได้เพราะว่ากว่าจะเปิดให้ อามาเทราสึเนี่ย เป็น max bonus ตรงนั้นได้นะน่าจะใช้เวลานานพอสมควรยกเว้นคนที่เติมนะครับคนที่เติมน่าจะน่าจะเร็วนะครับ ก็ เป็นนั้นว่า ด้วยพลังปกติบวกบวก attack bonus ตัวนี้ ยังไงยังไงผมว่าอามาเทราสึชนะแต่ยังมีข้อสังเกตอีกหนึ่งอย่างก็คือว่า เอ่อ special power ของอามาเทราสึถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าฟันไปเนี่ย มันจะลดลงครึ่งหนึ่งจะลดลงครึ่งหนึ่งของพลัง power นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าคลิปที่ผมทำไว้มันลดลงครึ่งหนึ่งหรือเปล่าหรืออะไรหรือยังไง เอ้ยไม่ลดดิเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่สิเอ้ยเพิ่มขึ้น ศูนย์สามตัวประมาณเพิ่มขึ้นกี่ K นะ ตอนนั้นมัน สามหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมเสร็จแล้วพอพอฟันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็น สาม สามเก้า เค เลยกะ สามร้อยเก้าสิบ เค นี่แหละเออก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อืมอ่ะ อามาเทสึยังไงมองแล้วก็ชนะแต่ผมไม่แน่ใจนะว่า อ่าเฟลีน่านะครับตัวเนี้ย มันบวกถึงหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าถ้า special ตกลงแล้ว ของใครจะแรงกว่าในการฟันชึบเดียวนะถ้าในการฟันชึบเดียวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเฟลีน่าหรือว่าอามาเทรุสึจะแรงกว่าแต่ถ้าเกิดถ้านับการ burn นะครับไออามาเทรุสึถ้านับการ burn เนี่ย จะแรงกว่าเฟลีน่าแน่นอนนะครับ ก็โดยสรุปโดยรวมแล้วยังไง เกมมองว่าตัวหายากนะครับ เกมมองว่าตัวหายากเป็นตัวที่ damage แรงกว่านั่นเองนะครับ ก็ไขข้อสงสัยกันไปนะครับ สู้ๆกันนะครับ สู้ๆกัน ถ้าเกิดว่าอามาเทสึตรงเนี้ยเพิ่มเป็น สองพันสี่ร้อย เมื่อไหร่แล้วผมว่า โอ้เละนะครับเละเดี๋ยวว่าแล้วเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เราไปที่ Nightmare เลยดีกว่านะครับ อ่าตอนนี้แชมป์เก่าโดนล้มไปแล้วนะครับ เราแชมป์เก่ามาฟันก่อนนะครับแชมป์เก่าของเราแชมป์เก่า เอาแต่แชมป์เก่าบอก สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ <laughs> เออนะอ่าแชมป์เก่าแชมป์เก่ามาลองก่อนนะครับ อ่าปึ๊บนะครับแชมป์เก่าฟันปึ๊บอ่ามองไม่เห็น ฟันปึ๊บฟันลูกฟัน อ่าอยู่ที่ประมาณเก้า เก้าพัน เก้าหมื่นกว่า บีใช่ไหม อ่า เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยกว่า บี ปึ๊บอ่าโอเคนะครับ เรามาให้อามาเทรุสึกันบ้างนะครับ เอาแล้วไอ้ตัวนี้มันลงไปตอนไหนนะ เมื่อกี้ออกไม่หมดหรอ นะครับเก้าหมื่น เก้าหมื่นกว่า บีนะมาดูอามาเทรุสึกันนะครับ แชมป์ใหม่แชมป์ใหม่แชมป์ใหม่ของเราจะแรงกว่าเลยไหม เฮ้ยแรงกว่าเลยเหรอ โอ้โหแรงกว่าเลยครับแรงกว่าเห็นเห็นครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ครับคือท่าของเขาคูณอยู่แล้วครับจาก เฟลิน่ามีแค่หนึ่งแสนล้านนะครับส่วนอามาเทรุสึมีหนึ่งล้านล้านนะครับโอ้โห ซึ่งในระยะอันใกล้เนี้ยผมว่าเฟลิน่าน่าจะเป็นตัวตัว meta ตัวเทพอยู่อีกสักประมาณสัก หลายเดือนอะนะน่าจะหลายเดือนอาจจะเป็นปีเลยก็ได้ ห่างกันชัดเจนครับ สุดยอด นี่แหละครับ ตัวหายากแล้วแล้วท่านผู้ชมคิดดูนะครับถ้าสมมติว่า อัพถึงโบนัส attack อะไรนะโบนัส attack attack โบนัสอะไรนะตื่นเต้นงงเดี๋ยวนะอะไรนะอะไรนะ เออเออถ้าถ้า attack โบนัสตรงเนี้ย สองพันสี่ร้อย มันจะแรงขนาดไหน โอ้โหแชมป์ใหม่ครับแชมป์ใหม่ สรุปแล้วเกมมองว่าเกมมองว่าตัวละครหายากนะครับ damage แรงกว่าตัวละครที่อัพแพงกว่า <laughs> นะครับคือ เออมัน เดี๋ยวนะ จะว่ามันสมเหตุสมผลมันก็ยังมันมันก็ใช่นะตรงว่า มันหายากนะครับ มันหายากแต่อัพแค่สองร้อยห้าสิบ อัพเต็มเสร็จปุ๊บเนี่ยก็โคตรแรงเลย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนหรืออัพหินฟ้ามันแพงขึ้น เออผมลืมดูอัพหินฟ้าแพงขึ้นหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เพราะตอนแรกหินฟ้าผมมีอยู่เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยสามสิบ เค ตอนนี้เหลืออยู่ แปดหมื่น ค่าบวกไปอีก ห้าหมื่น ก็ หนึ่งร้อยสามสิบ เค แหละถูกละถูกละ อ่ะก็สรุปว่า อามาเทรุสึ แรงกว่าชัดเจนนะครับก็ถ้าใครมีแล้วนะครับเก็บเงินเพียงแค่ สองหมื่น เค เท่านั้นนะครับ แล้วก็เก็บหินฟ้าอีกห้าร้อย เอ้ยไม่ใช่กับอีก ห้าหมื่นห้าร้อย ก้อนนะครับก็สามารถ ได้ตัวโคตรเทพนะครับเอามาสู้นะครับโอ้โหเฟลีน่าชิดซ้ายสู้ไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมครับไงโอเคเพราะฉะนั้นคลิปนี้ ฟันธงนะครับอามาเทรุสึนะครับ เจ้าเหมียวพระอาทิตย์ของเรานะครับเก่งกว่าเฟลีน่าชัดเจนคาดลอยนะครับ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ